ช่วงพี่อูพากินก็กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนนี่น้ำจิ้มแซ่บๆเพราะจากที่พี่อูได้คุยกับทุกคนเนาะส่วนมากทุกคนบอกว่าเฮ้ยจะเอากุ้งลายเสือกันตังทะเลสดไปเผาไปกันค่ะนี่ของพี่อูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ดูตัวนี้นะคะแบบมันน่าทานมากอะทุกคนค่ะ โตมากโตเวอร์ค่ะมาค่ะทุกคน ทุกคนดูเสียงดูเสียง แบบ มันแบบน่ากินมากใครอยากกินกับพี่อูบ้างคะปีใหม่นี้พร้อมไหมคะคนที่สั่งไปปีใหม่นี้พร้อมไหมคะทุกคน ไม่ไหวละท้องร้องมากถ้าตอนนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงพี่อูนะแบบท้องร้องมากคน อ่ะยกยกไหมขออนุญาตนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนเดี๋ยวนะ ทุกคนมันแบบมันโตมากอ่ะ คน กลืนน้ำลายก่อน เริ่มแล้วนะ เริ่มจริงแล้วนะอือหือ อือหือ ทุกคนน้ำจิ้มแบบแซ่บๆนะอือหือ ขออนุญาตนะคะ ถ้าทำให้ใครแบบน้ำลายไหลทุกคน อือหือ มันหวาน เนื้อแบบเด้งมากกรอบมากคนอร่อย นี่ อือหือ อือหือ ที่สุด อร่อยทุกคน เนื้อมันแน่นเนื้อมันเด้งแล้วมันหวานนะหวานน้ำกุ้งทะเลอะทุกคน ที่สุดค่ะทุกคนใครอยากทานแบบพี่อุ๊ก็รีบสั่งเข้ามานะคะพี่ขอตัวไปกินก่อนนะ